ทำฮือฮาทั่วโลกออนไลน์ สำหรับการ comeback กลับมาของนางเอกชื่อดังอย่างเชอรี่ เขมอัปสร สิริสุขะ ที่กลับมาคืนจอแก้วในรอบ แปด ปีของเธอ ในบทบาทที่รอคอยมานานกว่าจะเจอบทที่ไม่เคยเล่นมาก่อน งานนี้เบื้องหลังชี้ว่าให้ลุ้นกันต่อพอเกิดกล้องมีเซอร์ไพรส์แน่ นางเอกคนสวย เชอรี่ เข็มอัปสร ที่หายไปนานกว่า แปด ปี ทำงานครั้งสุดท้ายคือยุค เอส ดี ล่าสุดใจอ่อนยอมกลับมาเล่นละครให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงกันแล้ว แต่ที่แน่ๆความสวยไม่เคยจางหาย สวยเหมือนลอยมา กลับมาคราวนี้เจ้าตัวตื่นเต้นมาก ใช่ค่ะก็ขอเขาไปเวิร์กช็อปเพราะรู้สึกว่า แปด ปีที่หายไปไม่ทำการแสดงเลย การพูดแล้วยังโอเคไหม การแสดงอารมณ์ต่างๆ เราไม่แน่ใจว่า แปด ปีมันเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหนในการทำงาน เชอรี่ได้มาอัปเดตช่วงชีวิตที่หายไป บอกเลยเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้หลายคนได้ดีมาก เธอได้ ค้นพบกับธรรมะที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจระหว่างที่สูญเสียคุณพ่อไป รู้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีมากในชีวิตมนุษย์คนหนึ่งที่จะเกิดมาแล้วได้เจอ ก็เลยนำมาใช้ในชีวิต นอกจากนี้ยังหันมามุ่งหน้าทำธุรกิจเพื่อสังคม เพื่อชาวเกษตรกรจนต้องขอมอบมง เจ้าหญิงแห่งวงการรักโลกให้เลย เริ่มจากปฏิวัติตัวเองด้วยเรื่องใกล้ตัว งดใช้หลอด ช้อนส้อม พลาสติก และอื่นๆ ไปจนถึงขั้นที่นางเอกคนสวยยืนกวนสบู่รักโลกเองกว่า แปด ชั่วโมง พ่อหนุ่ม แม่ชมแม่แอบมีอึ้ง ทำงานเยอะขนาดนี้ ขออัปเดต status เรื่องหัวใจกันหน่อย แม่ยิงตรงมาเลย หัวเราะ ตอนนี้ก็ไม่ได้มีใครค่ะ แม่แอบถามต่อ หมายถึงไม่ได้มีใครไฟนอนหรอคะ เขิน ขอบคุณค่ะแม่ กำลังคัดเลือกอยู่หุยแซบ ความสวยเลือกได้นี้จะไปหยุดที่ตรงไหน แฟนละครร้องเฮลั่น หลังจากที่ทราบข่าวการหวนคืนจอแก้วของนางเอกสาวระดับตำนานอย่างเชอรี่ เขมอัปสร สิริสุขะ กับการงดงานแสดงนานนับ แปด ปี ซึ่งเจ้าตัวออกมาเปิดใจให้ทราบว่าการกลับมาครั้งนี้เหมือนอะไรบ้างอย่างได้ฮึบขึ้นมา และรู้สึกสนุก และตอนนี้ก็ได้มีการเวิร์กช็อปไปแล้ว เพื่อเตรียมตัวในการอวดฝีมืออีกครั้งนั่นเอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คือละครในจอแก้ว ที่นางเอกดังได้เล่นแบบเต็มตัวก่อนพักงานยาวๆ นับ แปด ปี กับละครซีรีส์ชุดเลือดมังกร เรื่องกระทิง จากนั้นก็มีรับเชิญให้เห็นกันบ้างกับเรื่องซุปตา สองพันห้าร้อยห้าสิบ เชอรี่ เขมอัปสร เปิดใจผ่านรายการสามแซบว่ากำลังมีงานแสดงเรื่องลมเล่นไฟ รับบทเป็นลม เราขอเขาไปเวิร์กช็อป แปด ปีที่หายไปไม่ได้ทำการแสดงเลย การพูด dialogue อะไรเรายังโอเคไหม และก็การแสดงอารมณ์ต่างๆ รวมไปถึงแบบเราไม่แน่ใจว่าพอ แปด ปี มันเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหนในการทำงาน ในการเล่นด้วยก็เลยขอไปเวิร์กช็อป พอไปแล้วก็สนุก แล้วก็รู้สึกเหมือนไปแล้วได้อะไรบางอย่างในแบบฮึบกลับมา ส่วนตัวมองว่าการกลับมาทำงานในยุคนี้เรื่องที่กังวลคือการกลับมาทำงานกับกองละครยุคใหม่ ตอนนี้การทำงานกล้องเทคนิคต่างๆ เปลี่ยนไปเลยตื่นเต้น เหตุผลที่ตัดสินใจเลยคือ อ่านบทแล้วสนุก เห็นตัวเองในละครนั้นตลอด แปด ปีที่ผ่านมาหลายเรื่องที่ส่งมานั้นเราไม่เห็นตัวเอง เรื่องนี้เราได้เล่นเป็นหมอผ่าตัดหัวใจ แต่ไม่เคยได้เล่นละครแบบนั้นสักที จึงเป็นจุดหนึ่งที่เราอยากเล่น ตามข้อมูลที่ได้ออกมาเผยแพร่เบื้องต้นเกี่ยวกับการ comeback กลับมาของเชอรี่ เขมอัปสร นั้นได้ชี้ว่าละครที่เธอกลับมาร่วมงานในจอแก้วกับละครเรื่องลมเล่นไฟ โดยผู้จัดนกจริยา โดยเรื่องนี้เชอรี่ จะได้รับบทบาทที่ท้าทายเป็นศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดหัวใจ ละครเรื่องดังกล่าวนั้นมีการเตรียมเปิดกล้องช่วงกลางเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ส่วนนักแสดงที่ร่วมโชว์ฝีมือในบทต่างๆ ต้องรอเห็นกันเองในวันเปิดกล้องดีกว่า เข็มอัปสร สิริสุขะ ชื่อเล่น เชอรี่ เป็นนักแสดงหญิงชาวไทย ผู้ชนะรางวัลภาพยนตร์ไทย ชมรมวิจารณ์บันเทิง สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์เรื่องสตางค์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และผู้เข้าชิงรางวัลคมชัดลึก อวอร์ด ครั้งที่ สิบสาม ในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากละครเรื่องกระทิงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปอจันจิราทิมสาร เจ้าของบริษัทโมเดลลิ่ง ทาบทามเข้าวงการบันเทิงครั้งแรกเมื่ออายุ สิบเจ็ด ปี งานชิ้นแรกคือโฆษณา Oil of Olay ต่อมาบริษัทยูมาจำกัด ติดต่อให้เล่นละครเรื่องแรก โปลิสจับขโมยทางช่องสามในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เชอรี่เปิดกิจการร้านเสื้อผ้าคอลาวในที่ห้างสรรพสินค้าเกสรพลาซ่าเพนกาวน เซ็นทรัลเวิลด์ และสยามพารากอน และบริษัทออร์แกไน ถึงแม้จะไม่มีผลงานการแสดงของเชอรี่ เข็มอัปสรปรากฏให้เห็นบนจอแก้ว แต่ยังคงปรากฏตัวสู่สายตาประชาชนในวงการแฟชั่นอยู่เนืองๆ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ เชอรี่ได้รับคัดเลือกจากแบรนด์เครื่องสำอางระดับโลกอย่างเกอเลนให้เป็น The First Imperial Woman of Guerlain Thailand ซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์ Ambassador คนแรกของเกอเลนในประเทศไทย ปัจจุบันเชอรี่ให้เวลาส่วนใหญ่ทำงานเพื่อสังคม โดยเฉพาะเรื่องการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เชอรี่จึงรวมตัวกับเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการตั้งกลุ่ม Little Help ขึ้น เพื่อช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆ เริ่มจากกิจกรรม Little Help Nepal โดยจัดกิจกรรมเพื่อระดมทุนและนำเงินที่ได้จากการจัดกิจกรรมไปบริจาคช่วยเหลือพี่น้องชาวเนปาลที่เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ หลังจากนั้นก็ดำเนินโครงการต่อเนื่องโดยกลุ่มมีแนวทางชัดเจนในการส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วยอการเริ่มกิจกรรมปลูกป่าที่ จังหวัดแพร่ ภายใต้โครงการ Little Forest ปลูกป่า ปลูกคน ปลูกใจ หลังจากนั้นร่วมทำกิจกรรมกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงภายใต้โครงการดอยตุง and Friends โดยร่วมออกแบบผลิตภัณฑ์จากกระดาษสาในคอลเลกชัน การเดินทางของดอกไม้ หรือ Le Voyage des Fleurs เพื่อจัดจำหน่ายนำรายได้ไปสนับสนุนโครงการ ปลูกคนปลูกป่า ปลูกใจ ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กลุ่ม Little Forest ได้สนับสนุนการจัดทำฝายชะลอน้ำ เพื่อใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตรโดยเฉพาะช่วงหน้าแล้งให้กับพี่น้องชาวบ้านวังลึก ตำบลนาพูน อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ โดยเป็นการร่วมมือระหว่างกลุ่ม Little Forest ผู้นำชุมชน และพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ช่วยกันสร้างฝายชะลอขึ้น แล้วเสร็จพร้อมใช้งาน โดยมีพิธีเปิดฝายแห่งแรก เป็นทางการเมื่อ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ต่อมาได้สร้างฝายชะลอน้ำในพื้นที่ อำเภอวังชิ้น รวมทั้งสิ้นจำนวน สาม ฝาย และได้ส่งมอบให้ชาวบ้านในพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เชอรี่ทุ่มเทเวลาส่วนใหญ่ในการเป็นวิทยากรให้ความรู้ และสร้างแรงบันดาลใจในด้านสิ่งแวดล้อม และเริ่มต้นโครงการใหม่ด้านสิ่งแวดล้อมกับครูลูกกอล์ฟคณาทิพย์ สุนทรรักษ์ และกลุ่มเพื่อนๆที่มีอุดมการณ์ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จัดทำโครงการ Little Big Green ภายใต้แนวคิด As Green as You Can เพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สร้างความตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน และแนวทางการแก้ไขปัญหาให้ดีขึ้น ผลงานละครโทรทัศน์ทั้งหมดออกอากาศทางช่องสาม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โปลิสจับขโมยบทบาทพยาบาลเจี๊ยบ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ล่าปีศาจบทบาทหยาดลุ้ง น้ำฝน ท่านชายกำมะลอบทบาทกระแตท่านหญิงกระต่ายน้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จับตายวายร้ายสายสมรบทบาทลิลลี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เขยลิเกบทบาทมณีหยาดฟ้า สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ฝนตกขี้หมูไหล คนอะไรมาพบกันบทบาทไก่ ผู้ดีอีสานบทบาทสลินดา อย่าง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เสือสิบเอ็ดตัวบทบาทงามตา ลางลิขิตบทบาทอคิรา สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แผลก่อบทบาทเลี่ยม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เล่ลับสลับร่างบทบาทเพตา ภาวดี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เรือนไม้สีเบตบทบาทเมนกา เพนชีพ มุก เทพบุตรในฝันบทบาทลุงลาวัน พ่อตัวจริงของแท้บทบาทนวลพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ดาวหลงฟ้าบทบาทอัญมณี น้ำหวานหวาน บอดี้การ์ดแดดเดียวบทบาททันไหม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เธอคือดวงใจบทบาทอรุณรัศมี สุรการ แก้วตาพี่บทบาทนาฏลดาลดา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไร่ฤทธยาบทบาทแพรใจ แพทริเซีย ช้าง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พระจันทร์ซ่อนดาวบทบาทฝันดาวแพร่ภาพทางแอปพลิเคชัน ซี เอส สาม Plus สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แม่ค้าขนมหวานบทบาทใบไผ่ นายทองเอก จำเลยกามเทพบทบาทเนตรอัปสรนิ่ม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เหนือเมฆบทบาทฟ้า สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปลาไหลป้ายแดงบทบาทปันธารี ปัญจลี เพยเพย ทาสรักบทบาทเจ้าหญิงเอยาวดี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รักออกอากาศบทบาทสมใจ ใจ เล่ร้อยรักบทบาทยาดาตาล รักคุณเท่าฟ้าบทบาทอุ้ม เหนือเมฆสองมือปราบจอมขมังเวทบทบาทฟ้ารับเชิญ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กระทิง เลือดมังกร บทบาทเพญนภา จันทระ จันชมพู ย่าหยา ละครซีรีส์ชุด เลือดมังกร นางร้ายที่รักบทบาทเชอรี่ เข็มอัปสรรับเชิญ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซุปตา สองพันห้าร้อยห้าสิบ บทบาทเชอรี่ เข็มอัปสร ผลงานภาพยนตร์ สตางค์ รับบทเป็นปานี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซินแบด พิชิตตำนาน เจ็ด คาบสมุทร ให้เสียงภาคภาษาไทยในบทของมารีนา นางเอกของซินแบด สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ฮิคารุเซียนโก ให้เสียงภาคภาษาไทยในบทของฮิคารุ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่พลังคนกายสิทธิ์ ให้เสียงภาคภาษาไทยในบทของซูสตอม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด twelve twenty twenty-five forty-nine โอปปาติก เกิดอมตะ รับบทเป็นปาน สองพันห้าร้อยห้าสิบ บอส แอนฟอลรับบทเป็นพิมพ์ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ความสุขของกะทิ รับบทเป็นนาดา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผลงานละครเวที โอลหม่านหลังบ้านทรายทอง รับบทเป็นนุชวี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ผลงานพิธีกรจูงมือน้องเดินทางช่องสาม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผลงานเพลงส่งต่อความรักและเหงามากมายเลย อัลบั้ม All Stars โฟร์ เค ชุดส่งต่อความรัก สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อัลบั้มรวมเพลงละครยอดนิยม จากละครของบริษัทผลิตละคร ยูมา เก้าสิบเก้า สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อัลบั้มเพลงประกอบละครเธอคือดวงใจชุดที่หนึ่งและสอง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อัลบั้ม The Album อยากบอกต้องออกเทป สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพลงที่ร้องหนึ่ง ความรัก สอง โกรธทำไม อัลบั้ม Seven Dogs and Cherry Seven Dogs and Friends สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ อัลบั้มเพลงประกอบละคร รักออกอากาศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผลงานมิวสิกวิดีโอ โอละหนอไม่ลอของธงชัย แม็กอินไต สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ผลงานการได้รับรางวัล เข้าชิงรางวัล รางวัลโทรทัศน์ทองคำ ครั้งที่ สิบสาม สาขา ดาราสนับสนุนดีเด่นหญิงดีเด่น จากละครเรื่องจับตายวายร้ายสายสมร สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด รางวัลภาพยนตร์ไทย ชมรมวิจารณ์บันเทิง สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์เรื่องสตางค์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เข้าชิงรางวัล คมชัดลึกอวอร์ด ครั้งที่สอง สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากละครเรื่องเลื่อนไม้สีเบจ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เข้าชิงรางวัล เฉลิมไทยอวอร์ด ครั้งที่สาม สาขานักแสดงนำหญิงแห่งปี จากละครดาวหลงฟ้า สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เข้าชิงรางวัล Star Entertainment Award สองพันห้า ครั้งที่สี่ สาขาดารานำหญิงยอดเยี่ยม จากละครเรื่องดาวหลงฟ้า สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สิบ Icons of Discovery Award สาขาสตาร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เข้าชิงรางวัล Top Award สองพันเจ็ด สาขาดารานำหญิงยอดเยี่ยม จากละครเรื่องไล่ริษยา สอง พันห้าร้อยห้าสิบ เข้าชิงรางวัล สยามดาราสตาร์อวอร์ด สองพันสิบเอ็ด สาขาสวยทิ่มใจ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ Asia Model Award สองพันสิบเอ็ด สาขา Model Star Award จากประเทศเกาหลี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอเค อวอร์ด สองพันสิบห้า สาขาผู้หญิงที่สวยที่สุดในสายตาผู้หญิง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากโอคาแมกาซีน เข้าชิงรางวัล คมชัดลึกอวอร์ด ครั้งที่ สิบสาม สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ประเภทละครโทรทัศน์ จากละครซีรีส์ชุด เลือดมังกร ตอนกระทิง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โอคาอวอร์ด สองพันสิบหก ในสาขาผู้หญิงที่แต่งตัวดีมีสไตล์ The Most Stylish Woman จากโอคาแมกาซีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับคัดเลือกจากกระทรวงการต่างประเทศให้เป็นหนึ่งในศิลปินในสปอตประชาสัมพันธ์ และได้รับเกียรติบัตรในฐานะศิลปินจิตอาสาที่ร่วมสนับสนุนการประชาสัมพันธ์ การเป็นประธานอาเซียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของประเทศไทย รับรางวัลเชิดชูเกียรติบุคคลต้นแบบที่ทำคุณประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อม จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลก ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัล Giving การเป็นผู้ให้เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปีโฮโลแมกาซีน รางวัลคมชัดลึกอวอร์ด ครั้งที่ สิบแปด รางวัลพิเศษการแต่งกายส่งเสริมภาพลักษณ์ยอดเยี่ยม